A few moments later.
ยกของหนักทีไรปวดหลังทุกทีเลย จะมีวิธีไหนช่วยได้บ้างไหมนะ
สวัสดีครับ ทุกคนอาจเคยมีอาการปวดหลังจากการก้มยกของหนักใช่ไหมครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอาการปวดหลังจากการก้มยกของหนักกันครับ เมื่อเราออกแรงก้มยกของหนักที่มีน้ำหนักมากเกินไป หรือออกแรงก้มยกของในท่าทางที่ไม่เหมาะสมทำให้ร่างกายของเราจะต้องออกแรงมากเกินความสามารถทำให้กล้ามเนื้อและเอ็นกระดูกมีการยืดตัวออกที่มากเกินไป หรือทำให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัวอย่างเฉียบพลันทำให้เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อและเอ็นกระดูกได้ นอกจากนั้นอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บของกระดูกสันหลัง และหมอนรองกระดูกสันหลังบริเวณหลังส่วนล่าง เนื่องจากเมื่อเราก้มยกของหนัก อาจทำให้เกิดแรงกระทำที่มากเกินไป ดันให้หมอนรองกระดูกสันหลังของเราปลิ้นออกมาหรือเคลื่อนออกมารบกวนตัวเส้นประสาททำให้เกิดการปวดร้าวบริเวณขา มีอาการชาหรือมีอาการอ่อนแรงของขาร่วมกับอาการปวดหลังได้ อาการปวดหรือการบาดเจ็บอาจเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน หรืออาจจะค่อยๆเป็นสะสมจากการก้มยกของหนักสะสมหลายๆ ครั้ง จนเกิดเป็นอาการปวดเรื้อรังได้ครับ โดยสาเหตุของอาการปวดหลังจากการก้มยกของหนักได้แก่ 1. สิ่งของมีน้ำหนักมากเกินไปทำให้ร่างกายต้องออกแรงมากเกินความสามารถ 2. มีการยกของในท่าทางที่ไม่เหมาะสม เช่น ก้มหลังมากจนเกินไป 3. มีการเอียงหรือบิดตัวขณะยกของทำให้เอ็นหรือกล้ามเนื้อต้องทำงานมากกว่าปกติ และ 4. มีการก้มยกของซ้ำๆสะสมหลายๆ ครั้ง โดยปัจจัยของร่างกายที่ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บขณะก้มยกของได้แก่ 1. กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อขามีการตึงรั้ง 2. กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว หรือกล้ามเนื้อสะโพกไม่แข็งแรง 3. หลังแข็ง หรือข้อต่อกระดูกสันหลังมีการยึดรั้ง และ 4. หลังส่วนล่างมีการแอ่นมากกว่าปกติครับ โดยวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อมีอาการปวดหลังจากการก้มยกของหนักคือ 1. หากมีอาการปวดแบบระยะเฉียบพลัน คือมีอาการปวดร่วมกับมีการบวม แดงหรืออุ่นบริเวณนั้น อาการเหล่านี้เป็นการปวดระยะอักเสบ ควรหยุดพักก้มยกของทันที หาที่พักในท่าที่สบาย เช่น นั่ง หรือนอน ในท่าที่ไม่กระตุ้นอาการปวด หากนอนหงายยังมีอาการปวดอยู่อาจหาหมอนข้าง รองบริเวณใต้เข่า หรือนอนตะแคง นำหมอนข้างก่ายไว้เพื่อลดการบิดตัวของกระดูกสันหลัง จากนั้นให้ประคบเย็นบริเวณที่มีอาการปวด เพื่อลดอาการปวดและการอักเสบประมาณ 15-20 นาที สามารถประคบได้ทุกๆ 2 ชั่วโมงครับ โดยเวลาประคบให้รู้สึกเย็นสบาย ไม่เย็นจัดหรือเย็นจนปวดครับ หากพ้นจากระยะอักเสบเฉียบพลันแล้ว คือมีอาการปวดแต่ไม่พบอาการอุ่น บวมแดงบริเวณนั้นแล้ว สามารถใช้การประคบอุ่น เพื่อช่วยลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อและลดปวดได้ครับ โดยเวลาที่เราประคบอุ่น ควรจะรู้สึกอุ่นสบาย ไม่ให้ร้อนจัด สามารถประคบได้ 20-30 นาที บริเวณที่มีอาการปวดครับ การยืดกล้ามเนื้อหลังและสะโพกเพื่อลดความตึงรั้งของกล้ามเนื้อ และบรรเทาอาการปวด ขณะยืดควรรู้สึกตึงบริเวณที่ต้องการยืด แต่ไม่ควรยืดให้รู้สึกเจ็บนะครับ ถ้ามีอาการเจ็บควรผ่อนแรงยืดลง หากผ่อนแรงยืดลงแล้วยังมีอาการเจ็บอยู่ ให้หยุดทำท่านั้นก่อนครับ หรือขณะยืดมีอาการปวดร้าวบริเวณสะโพก ขา มีอาการชาบริเวณขาหรือเท้า ควรหยุดยืดท่านั้นก่อนเช่นกันครับ โดยการยืดนั้นควรยืดเมื่อพ้นจากระยะอักเสบแล้วนะครับ โดยวันนี้เรามีท่ายืดพื้นฐาน 3 ท่าง่ายๆ มาแนะนำทุกท่านครับ
ท่ายืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างและสะโพก นอนหงาย ค่อยๆงอเข่าข้างที่ต้องการยืด มือกอดเข่า ออกแรงดึงเข่าเข้าหาหน้าอก จนรู้สึกตึงบริเวณหลังส่วนล่างและสะโพก ค้างไว้ 10-20 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวัน แล้วสลับข้าง เมื่อการตึงบรรเทาลงแล้ว สามารถกอดเข่าทั้งสองข้างพร้อมๆกัน และค่อยๆออกแรงดึงเข้าหาหน้าอก จะทำให้ตึงบริเวณหลังส่วนล่างและสะโพกมากขึ้นครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อหลังและสะโพก นอนหงาย ไขว้ขาด้านที่ต้องการยืดไปด้านตรงข้าม มือจับเข่ากดลงหาพื้น ให้รู้สึกตึงบริเวณหลังและสะโพก ระวังไม่ให้ไหล่ฝั่งที่ต้องการยืดยกขึ้น ค้างไว้ 10-20 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวัน ท่ายืดกล้ามเนื้อหลัง สะโพก และต้นขาด้านหลัง นั่งเหยียดขาข้างที่ต้องการยืด อีกข้างงอเข่าคล้ายท่านั่งขัดสมาธิ ก้มตัว ปลายมือเอื้อมแตะที่ขาหรือเท้า ระวังไม่ให้เกิดการงอเข่าของขาข้างที่ต้องการยืด ค้างไว้ 10-20 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวันครับ
ถ้าทุกท่านไม่อยากมีอาการปวดหลังจากการก้มยกของหนัก วันนี้เรามีการป้องกันตนเองเพื่อป้องกันอาการปวดหลังจากการก้มยกของหนักมาฝากกันครับ อันดับแรกเราควรออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อสะโพก และกล้ามเนื้อขา เพื่อให้ร่างกายของเรามีความสามารถในการที่จะยกของหรือออกแรงได้มากขึ้นครับ โดยวันนี้ทางศูนย์กายภาพบำบัดมีท่าทางออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงมาฝากทุกท่าน 3 ท่าครับ ไปรับชมได้เลยครับ
การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว เริ่มในท่าคว่ำ ตั้งข้อศอกทั้งสองข้าง ความกว้างระยะหัวไหล่ เกร็งหน้าท้องโดยเฉพาะท้องส่วนล่าง ค่อยๆยกลำตัวและสะโพกขึ้น โดยที่หลังและสะโพกอยู่ในระนาบเดียวกัน เกร็งลำตัวให้ตรง ระวังการเกิดหลังแอ่นหรือการยกสะโพกขึ้นมากเกินไป ค้างไว้ 10-20 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวันการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพก เริ่มในท่านอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น เกร็งหน้าท้องโดยเฉพาะท้องส่วนล่างกว่าสะดือ ค่อยๆยกสะโพกและหลังขึ้น โดยให้หลังและสะโพกอยู่ในระนาบเดียวกัน เกร็งลำตัวให้ตรง ระวังไม่ให้เกิดการแอ่นหลัง ทำซ้ำ 10 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวัน การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อขา เริ่มท่ายืน กางขาความกว้างระดับหัวไหล่ ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้า เกร็งหน้าท้อง ลำตัวตรง ค่อยๆย่อตัว หย่อนสะโพกไปทางด้านหลัง ระวังไม่ให้งอเข่าไปทางด้านหน้าจนเกินระดับปลายเท้า ทำซ้ำ 10 ครั้งต่อชุด 3 ชุดต่อวัน
โดยหลักการออกกำลังกายเราควรออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงประมาณ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ขณะที่เราออกอาจมีอาการเมื่อยล้าบริเวณกล้ามเนื้อนั้นได้ เมื่อมีอาการเมื่อยล้าเราควรพักให้การเมื่อยล้าได้หายไปก่อนครับ ไม่ควรฝืนจนมีอาการเจ็บ เพราะอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการอักเสบเพิ่มได้ครับ ทั้งนี้หากปฏิบัติตัวตามคำแนะนำเบื้องต้นแล้ว อาการยังไม่หายไป เราควรไปพบนักกายภาพบำบัดเพื่อได้รับการตรวจประเมินและการรักษาที่ถูกต้องครับ
การยกของด้วยท่าทางที่ถูกต้องและปลอดภัย ยืนใกล้สิ่งของที่ต้องการยก กางขาความกว้างระดับหัวไหล่ หมุนปลายเท้าออกด้านนอกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความมั่นคง ค่อยๆย่อตัวลงไปใกล้สิ่งของ ยืดลำตัวให้ตรง ไม่ใช้การก้มหลัง จับของให้มั่นคง เกร็งหน้าท้อง ขณะที่ลำตัวตรง ค่อยๆยกของ ยืดตัวขึ้น พร้อมเหยียดสะโพกและขา เลี่ยงการเหวี่ยงของหรือบิดตัว เพื่อป้องกันการบาดเจ็บครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการดูแลตนเองเบื้องต้น เมื่อมีอาการปวดหลังจากการก้มยกของหนัก และวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเมื่อมีการก้มยกของไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ ลองดูนะครับ
อืมงั้นต้องเริ่มจากประคบเย็นก่อนเป็นอันดับแรก